พายายมาบ่
คุยกัน พายายมาสังเกตการณ์นี่แหละ
อ๋อ เป็นไง
ว่าสิลงไปอยู่แต่มันคนหลายว่ะ
อืมบ่เป็นหยังผมถ่ายผู้เดียวกับพ่อ
เด้
เออสองเครื่อง เป็นไง
คือว่า
ไม่กำลังใจป้า พายายมาบ่
ก็ ที่แรกว่าจะเข้าไปอยู่แต่ว่า คนหลาย
คนหลายนักข่าวหลาย
คือ
เดี๋ยวเป็นประเด็นอยู่นี่แหละ
ไอ้นั่น ที่จริง ลงไปเดี๋ยวเขาหาว่าล่อซื้อ
อืมรอซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้นี่เดี๋ยวเขาโดนล่อซื้อนะ
เจ้าก็เลย
ผมพยายามระมัดระวังอยู่
อ๋อโดนล่อซื้อนะ
ถ้าผมเดินไปนี่ใครถ่ายผมเนี่ยล่อซื้อนะ
อ๋อฟ้องหมดเลย
ฮะ
ฟ้องหมดเลย
ว่ายบ่ฟ้องในศาลพระภูมิแล้ว
อ๋อ <laughs> ฟ้องหมดเลยแต่
บ่ได้เด้
ฟ้องตาชาญฟ้องยายสมควรหมดเลยเด้
บ่ได้บ่ได้
เออบ่ฟ้องกับศาลพระภูมิ
โอ้ยพ่อแม่ก็ละไม่เว้นไม่ได้ เพราะว่า
<laughs> ตาชาญเตรียมตัวถ่ายอยู่จะสิย่างไปย่ำใดมันตั้งกล้องถ่ายอยู่พุ่นแล้วนะ
นะ
อยู่มาเห็นอ่อนพุ่นน่ะ
ไม่ออนใส่
พูนแล้วหมอง
พูดทางต้นโพบ่
เออ แม่น
อ๋อ
ตั้งตัวมาเห็นอ่อนพุ่นล่ะ
วันนี้ไอ้ น้าแต่ว่าจะนั่นอยู่แต่ว่าเห็นใจลงไปแล้วก็ไม่ได้ลงไป
อืม
FC อยากให้ลงไปอยู่
นี่หยังเนี่ย โอ้กุญแจรถบ่
กุญแจเจ้านี่แหล้ว
อ๋อครับผม
กินยังบ่
บ่ครับเอาได้ครับ
FC ว่าอยากให้ลงไปให้กำลังใจอยู่แต่ว่า ข่อยบ่ลงไปก็ คงจะบ่มีหยังเพราะว่า
อืม
ดูที่หมายแล้วน้าแตก็อ่านแล้ว
เขาจะวางไหนไหม
ก็ คือจังออกในโทรทัศน์ล่ะ
บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์บ่มีโทรทัศน์อยู่เรือน
แต่
เว้าสู่ฟัง
มันก็เป็นเรื่อง มันมีอยู่สองบรรทัดหนึ่ง มันมีแค่สองบรรทัดเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
มันมีแค่สองบรรทัดแล้วก็
ว่า
อันเนี้ยมันเขาเอิ้นมันจั่งใดล่ะเขาเรียกว่า มันก็ไม่ได้ อะไรมากมาย บ่มีหยังเป็นที่น่าหนักใจนะครับแต่แม่ผมเนี่ยเห็นเล่าเขาอ่อน
อืม
เราก็เลยนั่นแม่ผมเนี่ยคือมีหมายมาหาผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าแกบ่สำบายใจ แกก็เลย
เครียด
กินข้าวบ่ได้แล้ว เมื่อวานเนี่ยกินข้าวบ่ได้ยิ่งฟังน้าแตคุย
อืม
พ่อตาชาญแกก็นั่นนะตาชาญแกก็เครียด เมื่อวานก็บอกไปหน้าตัวเมื่อวานเนี่ย บ่กล้าเขาไลฟ์สด
อืม
ก็เลย น้าแตก็เลยเล่าให้ฟัง
เหมือนวงเงียบเบิดแล้ว
น้าแตก็เลยเล่าให้ฟังว่า มันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
น้าแตทำคลิปอันนั้นลงไปก็
แต่ก็
เฮ้ยน้าแตทำคลิปอัน
แต่ก็บ่ดีขึ้นคือเก่าติ
น้าแตทำคลิปอันนั้นลงไปเนี่ย ลบบ่ลบลบบ่ลบ น้าแตก็เลยว่า ถ้ากินมาม่าแล้วกัน แต่ว่าพอฟังทนายเล่าให้ฟังแล้ว
อืม
พอดีทนายเขาขับรถมาก็เลยไลฟ์สด ยายก็เลยสบายใจ
อืมเดี๋ยวนี้เพิ่นสบายใจขึ้นแล้วเนาะ
ยายก็เลยสบายใจขึ้นหลายเปาะเพราะว่า มัน ก็เป็นผลพวงมานั่นแหละนะก็เนี่ยมันข้อหา ทางอัยการเขาออกหมายเขาก็ต้องดู สำนวนอะไรก็ออกมาแค่นั้นแหละ ก็
คือแต่มัน น้าแตคิดรู้สึกไดเอาที่ว่า
เฉยๆ
มันมาหาน่ะมาหาป้าแตนได้
ข้อยเฉยๆ
คือเฉย
ข้อยบ่แม่นหมอดูเด้
ๆคิดว่าจั่งใดก็มา
ข้อยรู้แต่ มันสิว่าบ่รู้
อืม
<laughs>
คิดว่าจั่งใดก็มาคือคิดว่าจั่งใดก็มาเอ้า
ก็มันเป็นอย่างนั้นมาอยู่แล้วเนาะ
อืม
นี่เราเมื่อคืนนี่ไลฟ์สดก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังลงเลยก่อน <laughs>
โอ้ FC มาจมให้
ถ้าพูดถึง ต้นตอมาเนี่ย ทุกคนจะเข้าใจว่ามันเป็นไปยังไงแต่ว่า ในส่วน ไปต่อไปนั้นน่ะ คือ น้าแต่ย้ำอยู่หลังๆมา ผมจะย้ำอยู่ว่า ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย มันก็จะผิดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะสเปะสปะ
อืม
ถ้าคนที่เขาวิเคราะห์ในช่อง YouTube นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะ
อืม
ของเพิ่นก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็น
อืม
YouTube เราติดตามข่าวตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไม่ไปดูต้นตอเนี่ย คันเฮาบ่เบิ่งต้นน้ำเนี่ยเฮาจะบอกว่าอันน้ำเนี่ยมันไหลมาแต่ไสก็ไหลมาแต่ห้วยห้วยใดล่ะ
อืม อืม
มันจะซึมมาจากไหน เราก็ต้องไปดูต้นตอ ถ้าเรารู้ต้นตอแล้วเราจะอธิบายได้หมดเลยทุกอย่างเลยว่า
อืม
น้ำเนี่ยมันไหลมาแต่ไส มันเหมือนกับจุดเริ่มต้นของเรื่อง ต้องไปดูที่ไหน เพราะว่าข่อยบ่อยากฉุดประเด็นนี้ขึ้นมา
อืม
ถ้าฉุดประเด็นนี้ขึ้นมาน่ะ มันสิกินข้าวบ่แซ่บ <laughs>
แล้ว
ผู้ลางคนสิกินข้าวบ่แซ่บข่อยก็สิเพิ่มไฟอีกรอบเถียง
แล้ว แล้วถามว่านี่หนักใจบ่
แต่ไม่หนักใจหรอก ข่อยบ่ได้หนักใจเลย แต่ข่อยหนักใจแทนพ่อกับแม่นี่แหละ
อืม อืม
คือบางทีคนแก่ คนแก่เขาก็ ยังว่านะลูกนะครับ ไม่ว่าทางผู้สูญเสียหรือทางป้าแตน
อืม
พ่อแม่ก็คิดฮอดเบิดฮักเบิดซุคนแหละแต่ว่า มันอาจจะมีการน้อยเนื้อต่ำใจบ้าง แต่ว่าน้าแต่บอกเลย มื้อใดมื้อหนึ่ง นี่ละคือนิทานนี่แหละมื้อใดมื้อหนึ่ง เราก็ มาคุยกันกินข้าวเหมือนกันเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้ก็ต้องอาศัย เฮาคุยกันบ่รู้เรื่องเฮาต้องอาศัยหยังเฮาอาศัยกระบวนการ มาเคลียร์ให้เรา
อืม
เดี๋ยวเราก็จะสบายใจ
แล้วคิดว่าสิมีไปถึงหลานบ่ได้ยินข่าวแว่วๆ
ฮะ ฮะ
คิดว่าสิมีไปถึงหลานเนาะสองคน
อันนี้ค่อยบ่เว้าในคลิป <laughs> อันนี้น้าแต่ไม่พูดในคลิปเพราะว่า
อืม
อันนี้มันจะเป็นเรื่องถ้า เรื่องอันนี้นะเรื่องนี้ก็ปล่อยไปตามกระบวนการแต่ว่า ให้ FC สบายใจ
อืม
FC ไม่รู้ว่า FC ฝั่งไหนแต่ว่าให้สบายใจว่า เมื่อผมลงมาเล่นแล้วนะ ข่อยลงมาเล่นแล้ว
อืม
ข่อยกสิทธิ์ ช่วยนะครับช่วยให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
อืม อืมซอยนี่ซอยไผ
ฮะ
ซอยนี่ซอยไผ
ซอยไผกระสร้างให้มันถูกต้อง
อ๋อ แน่บ่ตะวันธงเลยนี่บ่ฟันธงเลยคุ้มเครืออีกแล้วนี่
<laughs>
เจ้าสิพยายามสิคุ้มเครือแล้วครอบความงาม
ช่วย ให้มันถูกต้อง ช่วยให้มันถูกต้อง
อืม
บ่แม่นว่าช่วยจากผิดเป็นถูกช่วยให้มันถูกต้อง
อืม
ให้คนเก็ต
อืม
ให้คนเก็ตให้คนเข้าใจ นะครับ
อืม
บ่ได้ไปชี้นำแต่ว่าผมจะชี้แจงว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม อืม
นะครับในมุมของการเล่านิทานวงเล็บ ความจริงหรือเปล่า
ยังสิมาหรือเปล่าอีกอยู่
นี่ก็เป็น FC นะครับผมก็เป็น FC ลุงพลนะครับ
เป็น FC คนหนึ่งใช่ไหม
ผม FC ลุงพลอยาก
อ่า
ให้ลุงพล
เป็น FC ป้าแตนนำบ่เนี่ย
เป็น EP 2นะครับผมฮะ
เป็น FC ป้าแตนนำบ่
บ่ครับผม
เอาบ่เป็นติ
รำคาญครับผม
รำคาญป้าแตน
รำคาญถ่ายคลิปมีแต่หมาแต่แมวจักเป็นหยังเลียนหยอกกันมาบันเด็กหน่อย
โอ้ย อันนี้จะเป็น FC ลุงพลป้าแตนนั่นบ่
ฮะ
เออเป็นแต่ของลุงพล
อันจริงๆไม่ได้ว่าจะเป็นแต่ว่าเวลาเปิด
อืม
YouTube มานะมันเด้งมาก่อนหมู่
โอ้
ข่อยไปกดติดตามบ่ฮะ สงสัยจะกดไปกดติดตาม
เจ้าลองกดติดตามเบิ่งสิบ่เตือนเจ้าอีกเลย
ข่อย ถ้าเป็นไปได้นะผม
ของข่อย FC ที่ติดตามข่อยเขาบอกว่าบ่เตือนจักเทื่อ
เอาจริงๆ ข่อยจะแจ้งความอยู่ได้นี่ข่อยจะแจ้งความ
แจ้งความว่า
YouTube อยู่ได้
ว่า
ฮะ ข่อยมักนำหน้าไหมข่อยบ่มักติดตามไหม
โอ้ติโอ
ข่อยมักมีปุ่มกดนำหน้าไหมเนี่ยข่อยจะกดก่อนหมู่เลย
้ เออ
ข่อยบ่มักกดติดตามเรา
เอาไปบัดนี้ก็แล้วสิลงสางกันแล้วทำนี่ล่ะพ่อสาง แฮงถามแฮงดำสิลงสางแล้วไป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 แล้ว
นึกว่า